อนชีชีเป็นไงคะคริสต์มาสทาวน์
อ่าก็ผมก็เป็นงาน MonchhichixTheMallGroup นะครับผมก็น่ารักมากงานก็เป็นธีมเหมือน feel คริสต์มาสเนาะทุกคนก็จะเห็นอยู่ แล้วก็มีน้องมอนชิชิมาร่วมงานด้วยวันนี้น่ารักมากครับ
เออส่วนตัวเป็นอืม
เห็นบรรยากาศ
อากาศเราได้เดิน
ใช่น่ารักมากข้างในก็จะมีพวกเป็นแบบม้าหมุนเป็น feel แบบเหมือน play park อยู่ข้างในด้วยครับผมก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะมารับชมกันได้นะครับผมที่เดอะมอลล์บางบางกะปินะครับผมก็เห็นว่าเขาจัดนานด้วยรอบนี้จัดถึงสี่มกราเลยนะครับผมก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
เออส่วนตัวเป็นแฟนคลับพี่มอนชีชีไหมฮะ
อ่าก็รู้จักแล้วกันครับผมเพราะว่าเอาจริงๆเรามีโอกาสได้ทำงานกับทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยเวลาเราไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆมาสคอตละกัน
อืม อ่า
ของทางประเทศญี่ปุ่นด้วยเราก็จะได้เห็นเขาค่อนข้างบ่อยตามแบบท้องถนนอะไรอย่างนี้ทั่วไป
อ่า
อ่
ครับ
ซึ่งวันนี้เขาก็มาหาเราถึงเมืองไทย
า
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากดีดมากครับน้องน้องทั้งสองคนดีดมาก
เนาะ เอาละ เออ
อ่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะแฟนๆมอนชีชีทั้งหลาย
ฝากกัน
โอเคได้ครับผมก็สำหรับสาวกมอนชิชินะครับใครอยากจะมาดูนิทรรศการมอนชิชิแบบนี้นะครับผมก็สามารถมาได้ที่ TheMallLifestore บางกะปินะครับก็มีน้องมอนชิชิที่สูงแบบถึงตึกสองชั้นด้วยเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมยังก็สามารถแวะมารับชมกันได้นะครับผมน่ารักมากๆจริง
อ่ะถามเรื่องงานแล้วหน่อยพี่กราฟล่าสุดโซเอาแล้วบัตร่
ๆใช
กี่วินาทีฮะ
ไม่หลายวันอยู่
<laughs>
<laughs> ไม่กี่วินาทีหลายวันอยู่
อ่ะแต่อย่างน้อยก็โซเอา
อ่ะอย่างนั้นก็โซเอาแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็หวังว่าวันที่สิบ สิบสี่ทุกคนจะเตรียมตัวแล้วก็ไปสนุกด้วยกัน
เอออ่ะแต่อย่างวันนี้ก็คือวันเกิดเลย
เออ
ใช่วันนี้ตรงวันครับ
มี plan อะไรยังไงบ้างไหมคะไปทำบุญทำอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะยังไง
อ่าเอาจริงๆตอนแรกถ้าวันเกิดทุกๆปีอะผมจะมีโอกาสได้ไปทำบุญกับที่บ้านไปแบบถวายสังฆทานอะไรอย่างงี้แต่ว่าปีนี้ผมเปลี่ยนเป็นการทำบุญจากการเตะบอลแทน
อ่ะ
เอ้ยยังไงคะยังไง
ใช่ครับผมใช่เตะบอลการกุศลแล้วก็แบบให้บริจาคช่วยน้ำท่วมกันมา
แต่บอลการกุศลเงี้ยหรือว่า
คือไปเตะมาวันนี้เหรอหรือไปเตะมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับผมไปเตะมาเมื่อตอนสิบเอ็ดโมงแล้วก็เสร็จ
อ๋อแล้วมารับงานต่อ
เสร็จบ่ายสองครึ่งแล้วก็วิ่งมาที่นี่ต่อ
ถึงว่าเราเดินเดินมาขาเป๋ๆเหมือนกันเนาะเป๊ะๆเนาะ
ใช่ใช่เพียแอบอาจจะมีอาการง่วงๆหน่อยเอาจริงๆตอนแรกคิดว่าเตะบอลเสร็จแล้วมาอีเวนต์น่ะน่าจะแบบตื่นตัวพอสมควรแต่กลายว่าเตะเสร็จไปอาบน้ำขึ้นรถเจอแอร์
เออ
เออ
เออดมดีนี้เพลีย
ง่วงครับ
ก็เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะตื่นมาไม่ตักบาตรนะตื่นมาเตะบอลแล้วทำบุญ
เลย
ใช่แล้วผมไม่ได้แบบเตะบอลแบบในตอนที่ฟ้าสว่างอย่างนี้มานานมากแล้ว
กุศล
อืมอันนี้ถือว่าก็คือมันเห็นสถานการณ์พอดีพี่กัปก็เลยเปลี่ยน plan ถูกไหมว่าเป็นแบบทำบุญดีกว่า
อ่ามีน้องมาชวนด้วยแหละครับผมแล้วชวนตรงวันกับวันที่สี่พอดีตรงกับวันเกิดพอดีเราก็เลยเอ้ยตรงกับวันเกิดด้วยแล้วก็ได้ร่วมช่วยเอ่อพี่น้องชาวใต้ด้วยได้ช่วยคนที่แบบประสบอุทกภัยด้วยเราก็เลยเออไป
เออ เออ
ครับผม
ได้ยอดมาเยอะไหมพี่กัปที่จะไปช่วยพี่น้องชาวใต้
อ่ะจริงๆไม่รู้เลย
เขาเขาเป็นเปิดรับบริจาคยังไงเขาเปิดรับ
ใช่ก็จะมีสแกนในหน้าไลฟ์ครับผมแล้วก็มีประมูลเสื้อแล้วก็เอาตังค์จากที่ได้ประมูลเสื้อเนี่ยไปกับผู้ประสบอุทกภัยด้วย
อ๋อ
ก็ดีเนาะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ผมก็ประมูลเสื้อตัวหนึ่ง
อ๋อเหรอ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โอ้โห
เหรอเป็นเสื้อใครเสื้อตัวเองหรือเสื้อของงาน
ได้ได้ได้ เป็นเสื้อทีมของพี่อีกทีมหนึ่งครับผม
อ่า
อ่าแล้วก็เอาเงินทำบุญเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
วันเกิดปีนี้ขอพรอะไรพี่กับ
ยังไม่ได้ขอเลยครับเอาจริงๆ
เหรอ
ขอให้ตัวเองมีความสุขแล้วกัน
อืม
ขอให้ทุกคนรอบๆตัวมีความสุขแล้วขอให้ตัวเองได้ใช้ เวลา อย่างคุ้มค่า
เออแล้วมีของขวัญอะไรให้ตัวเองหรือยังคะหรือว่ามี plan ไว้ไหมจะให้อะไรตัวเอง
ไม่มีเลยครับ
เนาะ
เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยใช่ใช่เพราะรู้สึกว่าพอเป็นวันเกิดเนี้ยเราอยากจะไปให้คนอื่นมากกว่าแล้วกันเราก็ไม่ได้อยากจะได้อะไรเข้าตัวเองเพราะว่าเราก็ไม่รู้สึกว่าเราขาดเหลืออะไรเราก็
มันมีหมดแล้ววะดิ
อ่า
รู้สึก happy กับณณปัจจุบันตอนนี้ก็เลยเอาจากที่เราจะได้รับเนี่ยไปมอบให้คนอื่นดีกว่า
แต่ในวัยแต่ในวัยยี่สิบแปดของเรามันรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
<laughs> เออนั่นสิครับเมื่อวานยังยี่สิบเจ็ดอยู่แล้ววันนี้ยี่สิบ
แปลกใหม่
เออ
แปดแตกต่างยังไงผมยาวขึ้นมั้งฮะ
โอ้ยแค่นั้นแหม
เออ
เออ
เหมือนไม่เคยยาว
มันก็ไม่ยังไม่ได้รู้สึกโตโตขนาดนั้นนะเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเด็กที่แบบสามารถวิ่งเล่นได้ปกติเตะบอลได้ปกติใช้เวลากับเพื่อนๆกับครอบครัวได้ปกติครับ
มันจะตื่นเต้นไหมมันจะเข้าใกล้เลขสามไปเรื่อยๆ
เอออีกสองปีนะ
ตื่นเต้น เอาจริงตื่นเต้นมาก
ตัวหน้าเลขเปลี่ยนละ
เคยตื่นเต้นไปรอบนึงตอนที่กำลังจะขึ้นยี่สิบ
อืม
ตอนนี้กำลังจะขึ้นสามสิบแล้วก็ เออเวลาผ่านไปไวมากๆเหมือนกันแปดปีแล้ว
มองไปเวอร์ชั่นตัวเองไหมกลัฟในวัยสาม
ครับ
อืม
จะเข้มขึ้น cool ขึ้นหรือว่านิ่งขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะนิ่งขึ้นนิดหน่อยแหละเราก็เป็นตัวของตัวเองเรา happy แบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นครับ
แล้วหล่อขึ้นด้วย
อืม
โอ้สาธุครับ
เอ้ย
แล้วมีมีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆหรือมีโปรเจกต์อะไรอีกไหม
อ่าก็เดี๋ยวจะมีวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับผมที่จะเป็น fan con Back to Our Home ครับผมก็เชิญชวนพี่แฟนคลับบัตรโซเอาไปแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวไปเจอกันวันที่
อ่า
สิบสี่ ครับ
ใครไม่มีบัตรทำไงอ่ะ
ดู live stream ครับมีมีบัตร live stream อยู่ก็ก็ก็ยังซื้อได้นะครับผม
รอดูเอา มีเนาะ เออ เออ
ไปซื้อซื้อซื้อกันได้ครับ
เออ อ่ะ
ถามถึงเรื่องเพื่อนสนิทหน่อย
ถามเพื่อนเพื่อนเพื่อนชายเราหน่อย
เพื่อนสนิทของคุณ
ครับผม
ตอนนี้เหมือนมีหลายคนแบบเอ๊ะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของเขากับ
อ
ฝ่ายหญิงหรือเปืล่า
มเอาจริงผมก็ไม่รู้ครับ
อืม แต่เราก็เห็นข่าวหน้าฟีดใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ผมว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแหละเราเราก็ไม่ได้เป็นใครในสมการนั้นเนาะเราก็ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตได้เคลียร์กันหรือว่าได้ปรับความเข้าใจกันไปซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็
เออ
ให้กำลังใจเพื่อนละกันครับผม
แล้วจริงๆกัฟมีโอกาสได้คุยกับเอ่อตัวของไบรท์ล่าสุดเมื่อไหร่อะไรได้เจอกันบ้างไหมได้อะไรกัน
ปกติ
เอ่อเมื่อวันอังคารครับ
ไหม อุ้ยก็เมื่อไม่ทันกี่วันนี้เอง
ไม่นานไม่นานชวนเตะบอล
อ๋อแต่แต่ก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรในเรื่องแบบนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆก็ก็ตอนแรกก็มีนัดไปแบบไปดื่มไปปาร์ตี้กันแหละครับผมแต่ว่ามันร้านปิดพอดีก็เลยไม่ได้ไป
แล้ว น่าเอ็นดูแล้วจริงๆแอบเป็นเป็นห่วงไหมหลายคนเอ้ยเขาจะ
โถ
hurt ไหมจะ sad ไหม
อืม
เป็นห่วงไหมเป็นห่วงเป็นห่วงเขาเรียกว่าอะไรสุขภาพจิตเขาละกันแต่ผมรู้สึกว่าเขา
อืม
เขาเป็นคนที่จัดการอะไรรอบตัวของเขาได้ดีอยู่แล้วเขาเป็นคนจัดการได้เก่งอยู่แล้วเราก็เลยเออไม่ต้องห่วงมากรู้รู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนเป็นคนเก่ง
แล้วปกติ
ปกติคือถ้ามีปัญหาเรื่องความรักเรื่องหัวใจแล้วเขาก็ไม่ได้มาจะมาแบบปรึกษาหรือระบายกับเราไม่ได้
เออ ปรึกษามาระบาย
เอาจริงๆแก๊งเพื่อนๆผมสวนกุหลาบอะจะเป็นแก๊งที่แบบมีแต่พลังบวกให้กันละกัน
เวนั้น
อ่า
ใครที่แบบมีพลังลบอะไรก็ไม่ค่อยเอามาใส่กันหรอกเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบเก็บไปแล้วก็แบบเก็บไปเคลียร์ปัญหาของตัวเองแล้วเวลาที่ได้กลับมาเจอกันเนี่ยก็จะเป็นแบบช่วงเวลาที่แบบมีแต่ความสุขพลังบวก
อ่าก็คือให้กำลังใจเพื่อนไปก่อนตอนนี้แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเออมันจะอยู่ในความสัมพันธ์อะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เอาไม่รู้ไม่รู้เลยครับ
อืม
ไม่รู้เลย ครับ
อยากให้เราพูดดีกว่าเนาะ
<laughs> ทำไมทำไมหัวเราะงั้นครับ
อยากให้รู้ไงพี่อยากรู้ไง
อ๋ออ๋ออ๋อก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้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 ทั้งสองคนเข้ามาพูดเองดีกว่าเราเราก็ไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรตรงนี้แล้วเราก็ไม่ได้รู้เอ่อเบื้องหลังที่แท้จริงด้วยว่าอะไรเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้เขามาพูดกันเองดีกว่า
เออ มันเสียดายไงร้านปิดไปก่อนเนี่ย เออ เอออ่ะโอเคครับพี่กราฟไป
ค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลูก
ะ ถ่าย